อ๊อกซิลอน ยาคุมวัชพืชในนาหว่านข้าวแห้ง อ๊อกซิลอน ยาคุมแห้งสูตรใหม่ เข้มข้นกว่า เหมาะสำหรับนาหว่านรอน้ำฝน ฉีดได้ทั้งดินแห้งและดินเปียก คุมวัชพืชได้นานเกิน 3 เดือน อ๊อกซิลอนสำหรับไรนาที่ประสบปัญหาหญ้ากระดูกไก่หญ้าก้องแขน กกทราย กกขนาหญ้าไข่เขียด ผักปอด สโหนเทียนนา ผักแว่น หรือหญ้าไหนๆอ๊อกซิลอน คุมก่อนเกลี้ยงก่อน อ๊อกซิลอน 1 ขวดใช้ได้ 3-4 ไร่ หรือ 150 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อ๊อกซิลอน ใช้ฉีดหลังหว่านข้าวไม่เกิน 3 วัน อ๊อกซิลอน ใช้ก่อน รวยก่อน คุ้มนาน คุ้มเงิน ต้องอ๊อกซิลอน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทดีจีคอปไซจำกัด เคมีเกษตราดีจีของเขาดี จริง ๆ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านสระแก้วการเกษตร ข้างธนาคารกสิกรไทย สาขาสระแก้ว โทร 0861565183 0861565183